สิ่งที่มันอัปเดตก็คือ พื้นกระเบื้องค่ะ เพราะพื้นกระเบื้องเขาอัปเดตมาใหม่ด้วยหูเหมือนกับพื้นกระเบื้องบ้านเราเลยหุยน้องกระต่ายก็หายนะ แต่ว่าน้องกระต่ายล่องหนหุยขอท่าเต้นนี้อีกทีนึงสิหุยน่ารักอ่ะหุยดูสิหุยน่ารักหูน่ารักเกินปุยมุยหุย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดาต้า คนสวย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า School Girl Simulator อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะ ก็มีเก็บตกอัปเดตนะคะอืมหลังจากเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ มีอัปเดตมา ใหม่นั่นก็คือ ทรงผมอันนี้เลยค่ะ ทรงผมอันนี้นะคะ แล้วก็สร้อยคอค่ะ นี่ วันนี้นะคะ มี โอเค ส่วนคลิปใช้ชีวิตหนึ่งวันแบบชีวิตจริงนะคะ เออก็อย่าเพิ่งทำนะคะ เดี๋ยวรอให้ผู้ติดตามทั้งหมด ห้าร้อย คนนะคะ โอเค นี่นะคะ ถ้าผู้ติดตามถึง ห้าร้อย คนแล้ว เราจะมาเปิดหน้าให้ทุกคนพิสูจน์ดูกันค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ เราก็จะมาเก็บตกอัปเดตนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดต รีบอัปเดตด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเกมนี้เขามีอัปเดตมาใหม่แล้วนะคะ อืม ทุกคนเปิดเทอมกันยังคะ ใครยังไม่เปิดเทอม ก็ งั้นไป สำหรับใครที่เปิดเทอมตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ สำหรับใครที่เปิดเทอมวันพรุ่งนี้เหมือนเราบ้าง เราเปิดวันที่สิบหกนะ ทุกคนเปิดวันที่เท่าไหร่ หรือว่าสิบห้า หรือว่าพรุ่งนี้หรือว่าเปิดเทอมวันนี้นี้คะ หรือว่าเปิดเทอมวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ ช่วยบอกหน่อยค่ะ ว่าทุกคนเปิดวัน เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่คะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย หุย สิ่งที่มันอัปเดตก็คือ พื้นกระเบื้องค่ะ เพราะพื้นกระเบื้องเขาอัปเดตมาใหม่ด้วย หูเหมือนกับพื้นกระเบื้องบ้านเราเลย เก็บตู้ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์นี่วันนี้นะคะ อัปเดตมาใหม่ นี่นะคะ แล้วก็รูปภาพอันนี้นะคะ มีอัปเดตตรงนี้ด้วย อุ้ยสวยอ่ะ เขาทำรายละเอียดโคตรดีมาก แต่ภาพก็ไม่ชัดนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ดูซิว่าห้องมันอัปเดตไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาทำพื้นรายละเอียดได้ดีมาก ดู เขาอัปเดตมาใหม่ด้วยนะทุกคน นี่ดูสิ พื้นกระเบื้องก็เปลี่ยนแปลงไปเลย นี่ เพราะเกมอัปเดตใหม่แล้วนะ นี่วันนี้เราจะมาเก็บตกอัปเดตกันค่ะ เพราะว่าเราชอบเกมนี้มากเลยอะ แต่ก็อัปเดตเป็นวันละปีหนึ่งนะ โอเค โอเค ทีละปีนะ แต่เกมซากุระน่ะ อัปเดตบ่อยมาก เดี๋ยวนี้ไม่อัปเดตแล้วหรอ ก็อัปเดตอยู่นะทุกคน เฮ้ย แล้วก็พื้นกระเบื้องนี้ก็ไม่ชัดนะคะทุกคน นี่ พื้นกระเบื้องก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ นี่ดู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  นี่ อืม ส่วน เดี๋ยวนะ มันอัปเดตยังหรอ นะคะทุกคน นี่ ดูซิว่ามีอะไรอัปเดตมาหรือเปล่า ไหนลองดูร้านนี้ซิ นี่นะคะทุกคน ดูสิ เมื่อก่อนมันก็มี เออ เออ เมื่อก่อนมันก็มีน้องกระต่ายอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรอ พอเรายืนตรงนี้ขึ้นมา เฮ้ย น้องกระต่ายก็หายนะ แต่ว่าน้องกระต่ายล่องหน โอ้ my gosh ทุกคน เราตื่นเต้นมากเลยอะว่ามันมีอะไรอัปเดตมาอีกหรือเปล่า อะไรเงี้ย อืม นี่นะคะทุกคน ไอ้คุกคุกคุกเหรอ ทุกคน อันนี้มันอัปเดตยังคะ หรืออัปเดตมาแล้ว นี่ดูสิ นี่ นี่คือคุกนะคะ นี่ดูสิ ดูสิคะทุกคน นี่คือคุกค่ะ คุกกำแพงของเขานะคะ ก็จะอัปเดตแล้วนะคะ หรือยังนอหรือมันเป็นอันเก่า เออไม่รู้นะ ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วบอกมาด้วยค่ะ ใครชอบเล่นเกมนี้บอกมาด้วยค่ะ นี่ <coughs> ดูซิว่ามีอะไรอัปเดตมาอีกหรือเปล่า มีทรงผมอัปเดตแล้ว สร้อยคอก็อัปเดตแล้ว พื้นโรงเรียนก็อัปเดตแล้ว อุ้ยมีทุกอย่างเลย น้องกระต่ายก็หายไปแล้ว อะไรเงี้ย มีอะไรอัปเดตมาบอ มาเปล่า ดูสิ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อืม มีอะไรอัปเดตปะ อืม อืม มีอะไรมาป่ะเนี่ย นี่ มีท่าโพสใหม่หรือเปล่า นี่ค่ะทุกคน หู อันนี้คือท่าเต้นนะคะ ดูสิ หุยท่าเต้นใหม่อ่ะ หุยน่ารักอ่ะ เฮ้ย ขออีกทีหนึ่งสิ ไม่เอาท่านี้อ่ะ หุยขอท่าเต้นนี้อีกทีหนึ่งสิ หุยน่ารักอ่ะ หุยดูสิ หุยน่ารัก หูน่ารักเกินปุยมุ้ย หุยท่าเต้นนี้น่ารักอยู่นะ อืม ดูสิ หุยขอดูนี่หน่อยสิ หุยน่ารักอ่ะ หุยมีท่าเต้นใหม่ด้วยอ่ะ หุยเจ๋งอ่ะ หุยนี่คือเก็บตกอัปเดตแบบใหม่นะทุกคน นี่ดูสิ อืม ดึง จึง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 น่ารักอ่ะ หุยเขาทำได้ดีมากเลยอ่ะ คือแบบว่าโคตรสุดยอดมากเลยอ่ะ มีท่าเต้นใหม่ด้วย หุยโอ้โห น่ารักจังนะคะ โอเค มีท่าอะไรใหม่เปล่า ไม่มีนะ โอเค ว่ากัน โอเค อุ้ยเมื่อกี้ท่าโพท่าเต้นอันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักคุกกี้คุกกี้คุกกี้อุ้ยน่ารักอ่ะ คือท่าเต้นของเขาอ่ะ โคตรน่ารักอ่ะ อุ้ยแบบสาวญี่ปุ่นนะอุ้ยท่าเต้นนี้โหโคตรสวยเลยอ่ะ เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งอืม นี่ค่ะทุกคน คือเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะวิอืม คือเราจะบอกว่าวิมีสระว่ายน้ำมาสีในมาเปลี่ยนแปลงเปล่าไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ อ่า โอเค ลองดูลงยิมหน่อย ลงยิม ลงยิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเค ดูซิว่ามีอะไรอัปเดตมาไปเปล่า นี่ วิน่ารัก <coughs> อืม คือถ้าเป็นที่เราเต้นเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยน่ารักอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาก็อัปเดตมาให้ละเอียดแล้วนะ ดูซิว่ามีอะไรละเอียดเพิ่มเติมหรือเปล่า โอเค มีอะไรอัปเดตหรือเปล่า โอเค นะ โอเค ดาดฟ้าก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะ อืม ถ้าเป็นนี้ก็ดีนะ มีท่าเปะอะไรเปล่า ไม่มีนะ โธ่ ท่าเต้นนี้ก็สวยอยู่นะ อุ้ยเมื่อกี้อุ้ยน่ารักอ่ะ เออ มีปุ่มอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ ไม่มีนะ โอเค อืม มีท่าอะไรเปล่า ไม่มีนะ อยากรู้จริงๆว่ามันมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่าคะทุกคน ช่วยบอกหน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ